คอควาย
คอควายอยู่ไหนคะ
ควาย
คอควายอยู่ไหนเช็คก็เดี๋ยว
คอควาย Det kallar mina tänder, mamma.
คอควาย
หืม
Det kallar mina tänder.
เดี๋ยวได้ คอควายอยู่ไหนคะ
คอควาย
Detta nära i handen.
Den.
คอควาย
Är det
Där, det är din handen.
Den! Den här!
Den, det är คอควาย
Den här! Den härควาย
Hon handen.
Mm.
Va?
<laughs> Du kan
Du tar det Liam.
Kajsa, du har så mycket, du vet den där.
อะไรคะ
คอควาย
ขอควาย
Mm.
อืม
Och sen nästa då. อืม จอจาน
จอจาน
Nej, vad heter den där?
จอจานอยู่ไหนคะ
โอ้จอจอจอจาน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 
Mm.
อืมลิซาเรตลิซาวิซาลิซาลิตาตัวอะไรคะ
จาน
ตัวอะไร Vad heter det?
Vad heter den där?
จอจานจอจาน
อืม
จอจาน
Mm. Och sen ดอเด็ก
ดอเด็ก
เปิดเลยพี่ วัน
ดอเด็ก
ดอเด็ก
Den.
Vad heter den? Vad heter den då?
พอภูเขา
Dade.
Nej, inte på det.
ดอเด็กดอเด็ก
M.
Vad heter den där?
Vänta, är jag nära den?
ทอทหาร
Nej.
Baby eller?
Där.
Tack så mycket för ledtråden, mamma.
ชอช้าง
Så. Oh!
Nej, det är inte ชอช้าง
Nej. Det här. Den här är den här.
Ja, den här ชอช้าง กอไก่
กอไก่ โอ้
อืม ต่อเต่า
เต่า
เต่าเต่า
Bra.
อืม อือหืออือหือ
อื
Första gången.
มลอลิง
ลอลิง
ลอลิง ลิงกับ monkey ลิง
โอ้
อืม Bra. Hur många nu då? En, två, tre, fyra, fem, sex, sju.
Okej nu.
ทำไมมันจืดไวจังวะพี่เอาไหม
ขอไข่ ขอไข่
คอไข่
หนูใส่น้ำแข็งเยอะไปแน่เลย
โอ้คอไข่คอไข่คอ
Är det den?
ไข่
Nej, jag.
โอ้ยแย่งกันแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอไข่ แพ็ค ปอปลา
ปอปลาอยู่ไหนคะ
Bra.
ขอขวด
ขอขวด
อืม ขอขวด
ขอขวดอยู่ไหนคะ
ขอขวด
Bra งองู
งองู งองู โอ้งองู
Bra หนูเหรอออ่าง
ออ่าง
ไหน
เอาอีกไหมคะ
ออ่าง
เวลา
นำปู
เอา vi kan visa, vi kan öppna lite till mer.
งองงองง
ออ่าง
Är det det här?
ไหน ดาวแฟตตัดดาวทอทง
เห็นหรือยังคะ
ออ่างว่าออ่าง
โอ้โอ้นะ
ไหนเจนหายอหญิง เด้นบอใบไม้ Bra
เนี่ย
จืดไว้ไหมพี่ จืดไหม
กำลังดีไม่จืดพี่ไม่กินหวานมั้ง <laughs> Sista nu då for fun for fun.
Jag vet att jag kommer
หนูใส่น้ำแข็งเยอะไป
Jag kommer att hitta den.
For fun นู่น for fun.
Fan, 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 fan. Akta Kajsa.
เด่น เด่น for fun.
ใครสั่ง
Åh!
อืม Bra. Nästa gång du måste träna mer. Men då var